หากเคยซึ้งกับความรักหลากหลายในรักแห่งสยาม
ถ้าหากมีความรัก ก็ย่อมมีความหวัง
อินกับความผูกพันอันเรียบง่ายแต่สุดแสนจะลึกซึ้งในโฮมความรักความสุขความทรงจำ
จะฮักกันอยู่ด้วยกันไปจนตายอ่ะมันบ่มีหรอก
และหาฮอร์โมนพุ่งพล่านไปกับเรื่องราว Coming of Age ในเกรียนฟิคชั่น
ทำไมไม่จับมือตีไว้อะไอ้ตีมันเป็นเกย์ ใช่ฮะ
ให้เมบอท เอ ไอ อัจฉริยะช่วยตัดสินใจให้คุณ
ผลงานการกำกับลำดับที่ สิบสอง ของนักสร้างหนังหลากอารมณ์มะเดี่ยวชูเกียรติจะตรึงใจคุณด้วยความสัมพันธ์ยุค เอ ไอ คนไหนกันคือรักแท้
แต่งงานกับเรานะยี่หวา
เราอยากให้ช่องเราล้านซับก่อนอะ
MONDO รักโพสต์ลบลืม
สวัสดีค่ะ ยี่หวาค่ะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ
พบกับบทบาท Born to be ของพลอยพลอยไพลิน ยูทูบเบอร์สายเที่ยวพลังล้นแค่ channel pigkaploy ก็เอาไม่อยู่เคยไปทำคอนเทนต์พลังบวกในหนังรักใจชื้นอย่าง Low Season สุขสันต์วันโสด
ทำไมต้องมาหาพี่เขาด้วยอ่ะ
เขียนเรื่องผีก็ต้องมาหาคนเห็นผีดิ
ถามกูก็ได้
เห็นผีเหมือนกันเหรอ
ถ้าเขาอยากให้เห็นอ่ะเดี๋ยวก็ได้เห็นเองแหละ
ขู่ขู่
ไหนๆก็เป็นยูทูบเบอร์สาวช่องดังอยู่แล้วในเรื่องนี้เรียกว่าไม่ต้องพึ่ง acting
ยี่หวาก็เป็นยูทูบเบอร์นะคะ เที่ยวโหดๆเสี่ยงตายมาก็เยอะ ทำคลิปท่องเที่ยว โสดไปไหน
ท่องรอบโลกไปกับยี่หวาเจ้าของ channel โสดไปไหน top trending ในโลกออนไลน์แต่ในโลกของความเป็นจริงเธอกลับกำลังอยู่บนทางแยกที่มีอนาคตของตัวเองเป็นเดิมพัน
อยากจะได้แบบ high end product แค่ยอด sub ของ you สามแสนเนี่ยมันไม่พอหรอก
เธอต้องเลือกระหว่างรับความสำเร็จในหน้าที่การงานที่มีตัวเลขและสถิติเป็นมาตรวัดหรือลบความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มแสนดีอย่างดอมที่ครอบครัวดันเป็นกขอคอตัวตึง
แต่ช่อง YouTube พี่หวาชื่อรายการว่าโสดไปไหนนะ สรุปนี่ตอแหลเหรอคะ
จนวันหนึ่งเธอได้ลองใช้แอป เอ ไอ อัจฉริยะอย่างเมบอทแชทบอทสารพัดประโยชน์ที่สามารถหาทางออกได้ทุกปัญหาแม้กระทั่งเรื่องหัวใจ
เมย์สามารถทำคอนเทนต์ที่ดีที่สุดให้ได้โดยประมวลผลจาก Big Data แต่ยังคงตัวตนของคุณยี่หว่าเองไว้ได้
หลังจากเข้าไปสู่โลกของ MONDO อัลกอริทึมของเมบอทก็ได้พาให้เธอไปพบกับหวังเพื่อนเก่าสมัยมัธยมของเธอที่ตอนนี้เป็น ซี อี โอ สตาร์ทอัพอนาคตไกลที่อาจจะนำทางชีวิตยี่หวาไปสู่เป้าหมายใหม่แบบก้าวกระโดด
จำเราไม่ได้สินะ เราหวังไง
เฮ้ย หวัง
สุดท้ายแล้วยี่หวาจะเลือกความหวังในโลกเสมือนหรือความผูกพันในโลกแห่งความเป็นจริงไปติดตามกันได้ในโรงภาพยนตร์
เราควรเลิกกับเขาดีไหมอะ
MONDO เป็นภาพยนตร์โรแมนติกไซไฟคอมเมดี้ที่จะชวนให้เราปิดแอปมาเปิดใจ ว่าเรากำลังหลงทางในโลกออนไลน์ จนลืมความต้องการของตัวเองไปหรือเปล่า
หนังเรื่องนี้มันพูดถึงโลก ใช่ มันมีโลกจริงโลกเสมือนโลกของคนนั้นโลกของคนนี้ โลกจริงของเราโลกเสมือนคนอื่น โลกเสมือนของเรากับโลกจริงของคนอื่น มันมารวมกันหมดเลย
ผู้กำกับมะเดี่ยวชูเกียรติ ยังขอสะกิดความรู้สึกผู้ชม ให้คุณคิดถึงการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ในยุคดิจิทัล ที่ได้รับอิทธิพลมาจากโซเชียลมีเดีย สังคมของการวิ่งหาความสำเร็จ ที่ทำให้ลืมคนรอบตัวไประหว่างทาง แม้เทคโนโลยีจะทำให้คนเราใกล้กันมากขึ้น แต่จริงๆ แล้ว มันก็อาจจะทำให้เราห่างกันมากขึ้นด้วยเช่นกัน
มันรู้ว่ามนุษย์ตัดสินใจด้วยอารมณ์ใช่ไหมมันเลยตอบสนองคำถามของเรา ให้เป็นอย่างที่เราอยากได้ยินได้ฟังอ่ะ และเพื่อที่จะไกด์ให้เลือกไปในทางที่มันจะเลือกให้ แล้วมันนำไปสู่หลาย ๆ อย่าง
เป็นถึงหนังพี่มะเดี่ยว นักแสดงทุกเจนเลยต้องพีคเกรท สพล จากหนังยอดรางวัล แสงกระสือ รับบทเป็นดอม แฟนสุดหล่อของยี่หวา ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในโลกออฟไลน์ และถูกกดดันให้สืบทอดกิจการของครอบครัว
เรายังมี plan ด้วยกันอยู่ปะ
นักแสดงไอเต้าสุด cute มีน พีรวิชญ์จากแฟรนไชส์พี่นาครับบทหวัง หนุ่มเจ้าของสตาร์ทอัพหน้าใหม่ไฟแรง แต่เรื่องหัวใจกลับตามไม่ค่อยทัน
ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ
ห่างหายจากวงการไปนาน ในที่สุด พิษวิทย์วิสิทธิ์หรือมิวรักแห่งสยาม ก็กลับมาสู่จอเงินในรอบทศวรรษ รับบทเป็นเฮียไดพี่ชายปากร้ายของดอม นางแบกของตระกูล และตัวกันซีนของยี่หวา
แล้วบ้านเธอแซ่อะไร
เป็นคนไทยค่ะพ่อกับแม่ไม่ได้ติดต่อกันมาสักพักแล้วค่ะ
เอาแล้วทำไมไม่ติดต่อกันอะเลิกกันเหรอ
เฮีย
ศิลปินมากพรสวรรค์ รัฐเกล้าอมรดิต รับบทเป็นหมุยหลี แม่ของไดและดอม ที่ฝากความหวังในการสืบสกุลไว้กับลูกชายคนเล็ก
เขาหมดรักลือแล้ว แต่ลือหลอกตัวเองว่ายังรักอยู่เปล่าวะ
นักแสดงตลกแห่งยุค แอนนาชวนชื่น รับบทอากง ตัวแทนของโลกยุคเก่า ผู้เป็นศูนย์กลางของครอบครัว ตอนนี้ก็หลงหลงลืมลืมๆเหมือนใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆและยังไม่ move on จากอาม่าผู้ล่วงลับ
เราก็อยากแต่งกับเธอนะ เราขอเวลาอีกแป๊บนึงได้ไหม
ถ้าวันนั้นอะเราปรึกษาใครสักคนอะที่เป็นคนจริงๆอะมันจะเป็นแบบนี้อยู่ไหมอะ
MONDO รัก โพสต์ ลบ ลืม สิบ สิงหาคม ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณชอบหนังเรื่องไหนของพี่มะเดี่ยวชูเกียรติที่สุด ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนังกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์ Just It ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย